สบายดีสบายดี มื้อนี้สาวจันก็จะมารีวิวสาวจันไปเลาะตลาดสารวันมาเนาะว่าสาวจันได้อีสั่งแด้ เวียนหน้าสาวจันเด้อสิรีวิวว่ามันจะบ่เห็นของ ก็ได้ยานาง ได้ยานาง ยานางส่งพันกีบ ประมาณห้าบาท มันจะได้หมักเพชร หมักเพชรสิบพันเนี่ย สิบพันก็เป็นเงินบาทก็อยู่สิประมาณ สามสิบ สามสิบห้าบาทนี่ล่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินบาทมันสิแพงเนาะ แล้วก็สิได้ หมักลิ้นไม้ภาษาลาวฮ้องหมักลิ้นไม้เนาะอันนี้เนาะ มากหนึ่งห้าพันกีบ สาวจันก็สิได้มาสามมาก สามมากนี่ก็สิบห้าพัน แล้วก็สิได้มะเขือ มะเขือก็สิบพัน สิบพันเป็นเงินไทยก็สิประมาณสามสิบห้าบาทคือกัน ก็ได้หน่อไม้ หน่อไม้ต้มตัวนี้เนาะ ถุงหนึ่งสิบพัน ได้สองถุง เป็นหน่อไร่ถุงหนึ่งต้มแล้วแล้วเดี๋ยวจัน สจันที่มาตำแจ่วกะปิจำให้เบิ้ง ซีมให้เบิ้ง สองถุงนี่ก็สาวพันสาวพันจะเป็นเงินบาทอยู่ประมาณเจ็ดสิบบาท ก็ได้หน่อไม้ จะเมนูหน่อ ได้หน่อไม้นี่หน่อไม้สดตัวนี้สจันจะมาแกง จะมาแกงให้พี่ให้น้องเบิ้งเนาะถ้าให้พี่น้องติดตามเบิ้งสจันเฮ็ดอาหารให้เบิ้งบัดนี้มาอยู่เฮือนละ มีแต่หน่อไม้ แล้วก็สิได้ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่โลนึง ได้โลนึงโลนึงอ่ะหกพันกีบ หกพันกีบเป็นเงินบาทก็สิประมาณสามบาท หกพันในโลเดียว สจันก็สิได้ส้มหมู ลาวห้องแหนมเออลาวห้องส้มหมูเนาะ ไทยก็สิห้องแหนม เป็นห่อห่อหนึ่งห้าพัน ห่อห้าพันกีบ หรือว่าสิบบาท บ่แม่นสิบบาทเนาะเอ่อประมาณซาวครับคันเงินน้อยมันสิไล่ ประมาณซาวซาวบาทเนาะ สจันซื้อสิบห่อนี่ห้าสิบพัน หมดนี่ห้าสิบ ห้าสิบก็สิเป็นเงินบาทประมาณร้อยกว่าบาท สจันก็จะได้เครื่องแกงนอ เครื่องแกงนอไม่ได้เป็นถุงเลยเด้อพี่น้องไม่ได้เป็นถุงถุงห้าพันกีบ สิว่าอยู่ประมาณสามบาทเนาะห้าพันกีบ มีหมดเลยทุกอย่างมีมีหมดเลย มีอ่าหมักอื้อหมักบวบแล้วก็เห็ดเห็ดหูหนูเห็ดขอนขาวคนที่ใส่นี่เลยเป็นถุงเป็นถุงมาเลย สจันสิมาใส่กับแกงหน่อไม้นี่ สจันก็สิได้ผัก ผักอ่า แว่นเนาะลาวห้องผักแว่น ได้ผักแว่นสองมัดสามพันกีบ จะสิประมาณสิบบาทสจันก็ได้ อ่าอันนี้แม่นอ่า ขี้เล็กเนาะเพิ่นต้มให้แล้วแล้วก้อนหนึ่งสามพันสองก้อนนี่ห้าพันสองก้อนนี่สิประมาณ สามบาทเนาะเป็นเงินบาท ห้าพันกีบเนาะ อันนี้ก็อย่านางอีกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายานมันบ่พอสิไว้ใส่แกงไว้ใส่แกงนอแน่แล้วก็ สิเอาไว้เฮ็ดอ่าซุปนอแน่เพราะซื้อแต่เมนูนอมา สิเฮ็ดให้เบิ่ง ก็ได้ กระดูกหมูนี่กระดูกเล้งกระดูกอ่าข้างกระดูกอย่างที่เพิ่นซับเนาะ โลนึงสามสิบพันแต่ว่าสจันซื้อแต่สิบห้าพันกีบครึ่งโลสจันจะมาใส่แกงหน่อไม้กิน แล้วก็ได้ซีนหมู ได้สามชั้นเนาะ <coughs> สจันก็จะได้ซีนสามชั้นนี่งามๆเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวสจันลองให้เบิ่ง นี่ งามงามเห็นบ่ สามชั้นนี่เอาไว้เฮ็ดดาดให้หยังก็ได้เฮ็ดไว้หมูกรอบหยังก็ได้ สองโลสจันซื้อนี่ สองโลนี่ก็แปดสิบพันกีบโลนึงสี่สิบพันแปดสิบพันก็สิตกอยู่ประมาณ สามร้อยกว่าบาทเนาะ ประมาณสามร้อยบาทสองโลสจันก็ได้กระปู <laughs> กระปูม้า ปูม้าครึ่งโลไว้ตำตำปูม้ากินเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ครึ่งโลก็ได้หลายเติบได้ได้ห้าหกตัวหลายก็บ่หมด เพราะกินตำกระปูมีแต่เจ้าจันกิน ใช้งานเจ้าจันเพิ่นก็บ่กิน นะได้ ห้าได้หกตัว สามสิบพันสามสิบพันก็พอดีร้อยบาทเลยพี่น้อง พอดีร้อยบาทเด้อนี่เด้อ เงินไทยสิเป็นร้อยบาท แล้วสจันก็สิได้หน่อไม้ หน่อไม้ที่เพิ่นซอยๆมาหั่นล่ะ นี่พี่น้อง หน่อไม้ที่เพิ่นซอยมาให้สิบพันกีบนี่สจันสิไว้เฮ็ด ซุปนอกก็ได้สิไว้เฮ็ดอ่าหมกก็ได้เดี๋ยวสจันสิเฮ็ดให้เบิ่งเมนูอะไรที่สจัน สิเฮ็ดถ้าติดตามเบิ่งว่าสจันสิเฮ็ดตัวใดให้กินเนาะ แล้วก็ได้อันนี้ ได้เคียบ เคียบพุงถุงละพันกีบพี่น้อง ซื้อห้าพัน ห้าพันก็สิประมาณสามบาทนี่แหละ ห้าพันกีบ สจันก็ได้ สุดนี้ได้อาหารเป็นตะแซ่บตะแซ่บพี่น้องเอ้ยได้แต่แนวเป็นตะกิน เด้อ ได้กบ กบแท้กบบ้านพี่น้องเอ้ยกบบักหลายๆ ฮะ ซื้อกบหมดนี่หกสิบพัน หกสิบพันกีบ โอ้ยออกแล้วเด้ หกสิบโอ้ยออกละ หกสิบพันกีบ หกสิบพันกีบกับเงินบาทสิประมาณสองร้อยนะพี่น้องก็ได้หลายเติบ เห็นอยู่บ่สองร้อยบาท หกสิบพันพี่น้องเลย มีสองร้อย เขาก็จะได้ปลาดุกนา เดี๋ยวสิโลสินี่ให้เบิ่งเลย ได้ปลาดุกนาพี่น้องเอ้ยหากก็ได้กิน ตายแล้วบ่ ได้ปลาดุกโอ้ยธรรมชาตินี่ห้าสิบพันพี่น้อง ห้าสิบพันเงินกีบ ก็สิตกอยู่ประมาณร้อยแปดสิบบาทเนาะตายแล้วเด้หันส่งตู้ สจันสิป่นกินเลยซะตายมาเลยเด้นี่มันฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่นี่ ได้ห้าสิบพัน ตายมาแล้วเดี๋ยว มื้อแลงสจันสิป่นให้กินสิป่นให้พี่น้องเบิ่งเนาะให้ป่นแล้วก็สจันสิป่นกบมื้อแลง ป่นกบแล้วสจันก็สิเผาอันนี้มักลิ้นไม้นี้ เนาะมื้อแลง ให้สจันยังเมื่อยอยู่เฮ็ดหยังบ่ได้ที่สำคัญสจันก็ได้ปิ้งไก่ปิ้งนึ่ง ปิ้งไก่เอ่อ เมืองคง ปิ้งไก่เมืองคงเนาะ สี่สิบห้าพันนี่พี่น้องปีหนึ่งนี่ใหญ่เติบได้ บ่ได้แม่นน้อยๆได้ใหญ่ได้ เด้ ใหญ่เติบพี่น้อง สจันก็สิมาปิ้งตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ ก็แซ่บบ่สี่สิบห้าพันกีบแล้วนี่ สี่สิบห้าพันกีบเป็นเงินบาทก็สิอยู่ประมาณ ร้อยหกสิบเนาะร้อยหกสิบบาทตัวหนึ่งนี่ ก็ใหญ่ได้พี่น้องโลหนึ่งโลป่ายพอได้นี่ใหญ่เติบ สำหรับคลิปนี้สจันจะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจันพากินพาเที่ยวเด้อเด้อบ๊ายบาย